สวัสดีครับผม กินเข่าท่งฟาร์ม มาพ้อกันอีกแล้วมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้ผมสิมาลาบเนื้อขมๆสู่กินครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับ พอดีได้เนื้อมาแต่ตลาด เนื้อบ่งามปานใดนะครับ ผมก็เลยว่าสิลาบนะครับ เฮาก็มาซอย หั่นให้เป็นชิ้น คือเฮาสิอ่อม เฮาสิแกงนี่ครับผม เพื่อเวลาเฮาสับนี่ มันจะได้ละเอียดง่ายนะครับผม ในส่วนนี้ ซอยเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สับ สับให้ละเอียดนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ เนื้อบ่งามปานใด มื้อนี้เลยสิลาบ ลาบเหนียวๆ แซ่บๆ สับให้ละเอียดไปเลยนะครับ แต่ถ้าฟักโลดครับ แซ่บบ่ <laughs> นี่ครับ เอาละเอียดเรียบร้อย ใส่ลงไปในหม้อ เตรียมไว้ ซอยเครื่องในนะครับ ซอยตับ ตับลงไปนะครับ ตามด้วย 30 กีบนะครับ ตามด้วยผ้าเช็ดหน้า เครื่องในนี่มันมีชื่อต่างกันเด้นะครับ ตามด้วยคันแทนาครับนี่ คันแทนา กรุบลงไปนะครับ แก้คาวครับ สาธุขอกำ นี่ วาดมาเลย สุดยอดอยู่ครับ นะครับ ซอยหอมผักชีนะครับ ต้นหอมผักชีนี่สำคัญเลย แก้คาวได้ระดับหนึ่งนะครับ ซอยให้ละเอียด เดี๋ยวมาปรุงลาบนะครับผม เรียบร้อย เอามาปรุงกันครับผม เริ่มปรุงครับ ขั่วลงไปครับ ขาดบ่ได้เลยนี่ ปลาซู 3 ช้อนชา ตามด้วยดีเทียมครับ พอดี ผมบ่ใส่เพี้ยนะครับ เพราะว่าเพี้ยบ่สะอาดปานใด เลยใส่ดีเทียมนะครับ เพิ่มความขม ตามด้วยน้ำปลา คนให้เข้ากัน นี่ เบื้องต้นคนเนื้อกับเครื่องปรุงเข้ากันก่อนนะครับ ให้เข้ากันนะครับ เหนียว เหนียวตุ้ยตุ้ย นิ้วบ่แดง บ่มีแฮงย่าง เพิ่นว่า เรียบร้อยนะครับ ตามด้วยเลยต้นหอมผักชีนะครับ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ นี่แหละครับ อรรถรสของ การปรุงอาหาร อีสานนะครับ ที่เขาเรียกว่าก้อย ขม นี่โอ้แม่นก้อยขมลาบขมนะครับลาบเหนียวๆนะครับ ติดมือ ครับ พร้อมเสิร์ฟมาที่นี่ครับ ผัก อะไร เนี่ยครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนนะครับเมนูข้าวเบิดกล่อง มาแกะข้าวอีกรอบนึงก่อนกินข้าว ครับสาธุของกรรม หมักเองกินเองนักเลงพอพอดว่า <laughs> นะครับหน้าตา ลาบขมสไตล์กินเข่าท่งฟาร์มนะครับ แกมโดยพริกดิบนะครับตุ่มซาอุ ใบผักอีเลิศดึงหัวป